สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนวัฒน์ มาบุญเดือนครับ ชื่อเล่นชื่อขวัญนะครับ จบจากโรงเรียนบรรณศาสตร์ดินแดงครับ เรียนสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
วันนี้มาแสดงความสามารถพิเศษอะไรคะ
ตีกลองชุดครับ
เราเป็นคนชอบเล่นดนตรีใช่ไหม ทำไมเราถึงได้ชอบเล่นดนตรีคะ
เล่นแล้วรู้สึกผ่อนคลายดีครับไม่เครียดไม่อะไร
ดูเราเป็นคนขี้อายเนาะ ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นพูดกับเด็ก SBAC เราจะบอกอะไรกับเด็ก SBAC คะ
ก็จะฝากถึงน้องๆที่ ไม่กล้าแสดงออกนะครับ ที่ว่าแบบเขินขี้เขินขี้อายนะครับ ก็แบบอยากให้ลองมาประกวดดูนะครับ แบบกล้าที่จะมั่นใจตัวเองนะครับ แบบก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปได้ครับ
สุดท้ายฝากขอกำลังใจจากคนทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงครับ